สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาตีบอสนะครับ เป็นบอสวัวชั้น สิบ นะครับ แบบ auto กันนะครับ ก็ทีมเนี่ยจะเป็นทีมที่สายฟรี เพราะว่าผมเล่นสายฟรีเนาะแล้วก็อาอาจจะมีเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวละครนะ มาดูทีมกันนะครับผมก็จะไม่ใช้ผมจะไม่ได้ใช้เจ้าตัวของ sniper ใช่ไหมไอตัวนั้นนะครับ ก็ผมเปิดได้ เอสปาด้ามาแล้วนะครับนี่ เอสปาด้า แล้วก็ได้น้องอ่าเขาเรียกอะไรนะน้องคนเนี้ย เดซี่ป่ะเออเดซี่มาถ้าใครไม่มีเดซี่ก็ใช้แบ็คโรดได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเดซี่ใช้เดซี่ดีกว่านะเดซี่มันเพิ่ม พลังเวทให้ด้วยนะครับ ให้กับทีมด้วยก็ทำให้ เจ้าตัวของเอสปาด้าเนี่ย มัน แรงขึ้นมากๆนะครับ สำหรับตัวที่ fix เลยนะครับสำหรับบอสวัวเนาะจะมีเป็นสองตัวละครหลักๆเลยนะครับก็คือนี่ครับคารอนเนาะไว้การเลือดไหลนะครับกับอีกหนึ่งตัวก็คือเดซี่หรือว่าแบ็คโรดก็ได้นะเลือกมาหลังละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ อ่ะนะครับต่อมานะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็จะมีอีกสองตำแหน่งเนาะอันนี้เนี่ยผมใช้ยูอินะครับผมก็เปิดได้โคตรเยอะนะครับบ่อยมากนะน้องนะครับก็เป็นตัวละครที่ฮิวต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็มี skill ที่ คืนชีพให้กับเพื่อนได้ด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับก็คืออีวาน ครับอีวานเนี่ยเป็นแทงที่โคตรถึกมากๆนะครับมีเขาไว้เนี่ยคือทีมมันก็จะหนาขึ้นนะครับเราจะเล่นสบายมากนะครับ โอเคนะครับเรามาดูของกันก่อนดีกว่านะ สำหรับเดซี่นะครับก็แนะนำนะครับว่าค่าพลังโจมตีเนี่ยต้อง มากกว่า สองพัน นะมากกว่า สองพัน นะครับ สองพันสองร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะครับได้อยู่แล้วก็เน้นเป็นค่า critical นะครับสำหรับผมเนาะเพราะว่าถ้าตีติด critical เนี่ยโอกาสที่เราจะเคลียร์ wave ลูกน้องศัตรูเนี่ยตายในทีเดียวเนี่ยโอกาสสูงมากๆนะครับและอีกหนึ่ง อย่างนะครับที่ผมแนะนำว่าควรจะให้ความสำคัญด้วยก็คือเลือดนะครับเลือดเนี่ยต้องมี หกพัน ขึ้นนะถ้า หกพันสองร้อย เนี่ยนะครับเพราะว่าผมลองประมาณสัก หกพัน เนี่ยมีโอกาสที่จะ ตุยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็แนะนำนะเป็น หกพัน ขึ้นนะแล้ว หกพันสองร้อย อะไรเงี้ยนะครับก็ยืนได้แล้วนะครับเพราะว่าเรามีตัวละครอื่นที่ช่วยฮิวช่วยสร้างโล่นะครับ ประมาณนี้ส่วนค่า critical นะครับผมก็ เน้นมาเลยนะ เยอะๆเลยนะครับ นี่สำหรับของที่ใช้นะครับ เป็นเซต cri นี่อันนี้ผมใส่ cri สองช่องเลยนะครับสำหรับออกหลัก แล้วก็ เสื้อเนี่ยจะเป็นพลังโจมตีหนึ่งอันนะครับ แล้วอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นเลือดก็ได้นะครับออฟหลักเนาะหรือว่าจะเป็นลดความเสียหายหรือจะเป็นบล็อกก็ได้นะ ส่วนตรงนี้นะครับผมใส่เป็น ลดความเสียหายมานะครับนี่ ต่อมานะครับยูอินะครับ ตัวนี้ก็ ของกระจ้อยลอยมากนะครับ ผมใส่เป็นเซตเลือดมานะ อืมห้าดาวนะครับกับห้าดาวนี่ ก็เป็นเลือดทั้งคู่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใส่เซตบล็อกนะครับ แล้วก็ออฟหลักเนี่ยเป็นเลือดมานะ เพราะว่าน้องเนี่ยฮิวตามเลือดนั่นนี่นะครับ ประมาณนั้น skill ไหนนะที่เป็นฮิวตามเลือดนี่ปะเออ นี่นะครับ skill หนึ่ง ต่อมานะครับตัว damage หลักเลยนะครับ ก็คือเอสปาดา เอสปาดาเนี่ยก็ damage เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามพัน ขึ้นนะ ผมแนะนำว่าให้เป็น สามพัน ขึ้น สามพันสองร้อย เนี่ยนะครับ เราจะยิงสอง wave แล้วศัตรูตายนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลือดเนี่ย ถ้าทำได้เกิน หกพัน เนี่ยก็ดีนะครับ อืม ก็ดีนะ จะได้แบบป้องกันด้วยเวลาพลาดเนาะ นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีตัวฮิวแรงๆนะสำหรับ critical นะครับเอปาด้าเนี่ยเราจะ ทำให้ได้แค่ หกสิบ ก็พอนะครับ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ของ passive นะครับที่ ศัตรูตายหนึ่งตัวเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์ชำระเนาะชำระล้างพลังเวทก็จะเพิ่ม cri ให้เราอยู่แล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยมันจะใช้ อ่าสี่อันสูงสุดเนาะก็พอเดซี่ฆ่าปุ๊บสี่ตัวนะครับ เวลาเข้า turn ของเขาเนี่ยเขาก็จะได้ cri อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราทำ cri แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ผม up level มาด้วยนะครับสำหรับ skill นะ ที่จริงเราลงอันนี้ก็พอแล้วนะครับ สำหรับ skill ที่เราต้องใช้จริงๆนะก็คือ skill สองตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลา up skill เนี่ย damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น ห้าร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม skill พวกนี้ก็ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้ดวงซวยไปหน่อย <laughs> ไม่ค่อยลงนะครับ มาลงอันนี้ที่หลังประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับของก็นี่ครับ เซต cri นะครับ ออฟหลักเป็น cri อันนี้เป็น cri dam นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโจมตีสองอันเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ทำ cri dam เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาติด cri เนี่ยมันจะแรงมากๆเลย ต่อมาอีวานนะครับ เล่นเป็นเซต อ่าเซตป้องกันนะครับ ผมเล่นเป็นออฟหลักเนี่ยเป็นป้องกันหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันให้โล่หนาตามค่า defense หรือว่าค่าพลังป้องกันนะครับ ก็จัดมาได้เลยนะ นี่อันนี้ผมเจาะสี่เนาะ ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคารอนนะครับ คารอนเนี่ยผมเจาะมาเป็นสามช่องนะครับ ใส่เป็นเซตของบล็อกนั่นเองนะครับ ออฟหลักจะเป็นโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ออฟรองข้างในเนี่ยอาจจะมีโจมตีบวกกับเลือดก็ได้นะครับผมประมาณนี้ เพราะว่าคารอนเนี่ยเขาฮิวแรงตามพลังโจมตีนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นของนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็ หลักๆเลยคือตัวหลักเราอะ damage ต้องเกิน สามพันสองร้อย นะครับ ยิงสองทีเนี่ยจบแน่นอนนะครับ แล้วก็ค่าคีด้วยเนาะ เน้นไว้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ สำหรับในการตั้ง skill นะครับ ผมตั้งประมาณนี้นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะ แล้วก็มาสร้างโล่ แล้วก็มาฮิวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาฮิวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้กันนะ กันเผื่อตายนะครับ เผื่อยืนไม่ไหว แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเลื่อน อ่า เลือดเนี่ย หรือว่ายืนไหวนะครับ ก็เอาเป็น damage ของเดซี่ข้างล่างก็ได้นะครับผม แต่อันนี้ผมคือแบบ safe มากๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยที่จัด skill ตามเนี่ยเล่นได้แบบผ่าน win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้ ผมจะเล่น auto ให้ดู สัก สามครั้งแล้วกันนะครับ จะได้ดูว่ามันจะมีผิดพลาดหรือเปล่านะครับสำหรับ auto เซตนี้นะครับ bye มานะครับ อือ เดซี่นะครับ ปาด เห็นปะเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราต้องใจแข็งนิดนึงนะฮะ ก็ ให้ อ่า เอสปาด้าเรายิงไปก่อน สอง skill นะครับ ยิ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก โอ้หกแสน คีแดมมันเยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครคีแดมไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะ damage น้อยลงมาหน่อยนะครับ เวลาติดคีเนาะ แต่ก็จบได้นะครับ แค่พลังโจมตีเนี่ย สามพันสองขึ้นนะ สอง wave เนี่ยผ่านแน่นอน นี่นะครับ พอมีโล่มียูอีเนี่ย ใช้ skill หนึ่งที่เป็นฮิวต่อเนื่องเนี่ย แล้วมันก็ไม่ตายนะครับ รวมถึงคารอนได้มาฮิวอีกรอบนะครับ แล้วก็บอสเนี่ยก็จะเสก รอบหนึ่งนะครับ อารอนก็แนะนำเลยเนาะเจาะไปเลยนะครับสี่ช่องเวลาสร้างโล่เนี่ย หนาแน่นอนนะครับทีมเราแม่งไม่ตายครับ
ในนามของเทพเจ้า
เห็นปะ เลือดฝั่งเราคือแบบมันเลี้ยงจนแบบปิ่มปิ่มเต็มเต็มกันเท่านั้นนะครับ
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
ปึ้งเรียบร้อยนะครับก็เวลาน่าจะอยู่ประมาณสัก
ปีศาจ ต้องตายเท่านั้น
เอ่อเท่าไหร่ หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ หนึ่งนาทีสามสิบแปด อ่ามาดูรอบสองกันนะครับ ยู อี เนี่ยคือเป็นตัวที่แบบ มีประโยชน์มากนะ <laughs> ขนาดแบบไม่ได้เจาะนะครับผมไม่ได้เจาะรูนะครับ ของก็ เอ่อห้าดาวง่อยๆนะ อืมเน้นแค่ออฟหลักให้มันตรงก็พอนะครับ
จงกลับไปในที่ของแกซะ
นี่ยิงไปเจ็ดหมื่นนะ skill แรกนะครับ
พิพากษา
ปึ้ง โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ S มาโลนะครับ ผมพยายามที่จะทำเอสปาด้าให้เลือดมันเกิน หกพัน อยู่นะ <laughs> ตอนนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าเลือกเป็น หกพัน ได้เนี่ยคือมันจะเล่นง่ายมาก เล่นง่ายกว่านี้ เวลาจะลองทำทีมแบบเขาเรียกว่า อ่าหนึ่งเวฟให้มันจบอะโอกาสที่จะจบก็สูงมากนะครับ
เปลวไฟเอ๋ย
โอ้
ในนามของเทพเจ้า
อืม
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
โอเคนะครับ ประมาณสี่แสนนะรอบสอง อ่ะนะครับ ก็อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเซตนี้ผมก็เอาไว้ฟาร์มช่วงแรกด้วยนะ ตั้งแต่ชั้นแปดชั้นเก้านะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พอเจาะรูแล้ว เราฟาร์มชั้นแปดชั้นเก้าเนี่ยได้ของมาค่อนข้างทำ damage หรือว่าทำออฟดีๆได้แล้วเนี่ยก็ มาลองขึ้นชั้นสิบเนี่ยก็ลองดูได้นะครับ
จงกลับไปในที่ของแกซะ
อืม
พิพากษา
เอสปาด้าในเลือดก็แบบปิมๆนะ นะครับ เห็นไหมเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ ถ้าสักหกพันสองเนี่ยก็ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้ อืม โอเค ดีนะแบบ <laughs> เราโล่หนาด้วยนะครับสำหรับอีวานนะ
โปรดจงรักษา
นี่ฮิวขึ้นมาอีกนะครับ เสกมาลูกน้อง นี่ก็เวฟสุดท้ายนะครับ เนี่ยเดซี่มันก็อย่างเห็นเนาะว่าเดซี่มันก็ไม่ได้ตายง่ายนะ เลือด หกพันห้าร้อย นะ หกพันห้าร้อย นะครับ
ในนามของเทพเจ้า
หกพันขึ้นน่ะ ตายยากแน่นอน
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
ปิดจ็อบ บึ้ม สี่แสนป่ะเออนะครับ
จะเข้ามาก็หัดดูคู่ต่อสู้ซะบ้าง
ประมาณนั้น อ่า เรียบร้อยนะครับ auto นะครับ ชั้นสิบ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ test มาให้ดูแล้วล่ะนะครับ หลังไมค์ก่อนมาอัดนะครับ หลายรอบแล้วสัก ประมาณ สองสามร้อย รอบให้ดู ให้ ลอง test ดูนะครับ อืม โอ้วันนี้ใส่ เอาไว้ใส่เซต def ได้นะครับสำหรับตัวเล่น def ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีม auto ชั้นสิบสำหรับ สายฟรีนะครับที่มีดวงด้วยนะครับ ถึงได้มีตัว damage ที่เป็นเอสบาด้านะครับกับเดซี่นั่นเอง ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยเราก็ไปเล่นตัวละครที่ อ่าเรามีนะครับก็คือแบ็คโรสใช่ไหมแบ็คโรสผมก็มีนะ แต่พอผมมีเดซี่ปุ๊บผมก็เปลี่ยนเลยนะครับ ใช้แบ็คโรสแทนได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับแบ็คโรสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องทำเลือดสักเท่าไหร่ อาจจะต้องทำ หกพัน ขึ้นเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ค่าพื้นฐานไม่แน่ใจว่ามันจะพอรับชั้นสิบไหวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เจ้าตัวของสนิปเปอร์ป่ะ ผมเรียกสไนเปอร์ <laughs> สนิปเปอร์นะ ผมก็ หลังจากได้เอสอาร์ด้ามาก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ แต่คิดว่า ค่าพวกค่าเลือดพวกอะไรเนี่ยมันก็ต้องเยอะด้วยนะครับผมอืม ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม auto ชั้นสิบนะครับ สายฟรีที่ อ่ามีดวงนะครับ ในเรื่องของตัว damage <laughs> สองตัวนี้นะครับผม แต่คิดว่าน่าจะผ่านกันทุกคนนะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ safe มากๆนะครับ ในเรื่องของทั้งตัว heal นะครับ support เราเนาะอีวานอย่างเงี้ยนะครับ ที่สร้างโล่ให้ทีมเราเนี่ยทำให้แบบยื้อจนสามารถจบสอง wave ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม auto ชั้นสิบนะครับ เจ้าตัวบอสวัวเนาะก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อาจจะเดี๋ยวผมต้องไปลอง test test ลองหา แนวทางในการทำแบบรอบเดียวผ่านดูนะครับ ใช้เอสปาด้าเนาะถ้าเกิดทำได้ไงเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูและกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ